บูมเปลี่ยน skin care ชุดใหม่ทั้งหมดไหมวะ เยอะมาก เยอะแบบโคตรเยอะ ห้าสิบกรัมคือโคตรเยอะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปอาบน้ำกันดีกว่า อุ้ย ฮัลโหลสวัสดีครับ ทุกคนครับหลังจากที่บูมได้ทำคลิป skincare routine ไปจะบอกว่าคนดูเยอะมากเยอะมากจริงๆนะครับแล้วก็มีคนขอมาแบบว่า
พี่มันยังไม่สะใจพอนะคะ
ก็เลยอยากให้แยกเป็นแบบ day routine กับ night routine นะครับแยกกันไปเลยว่าแต่ละเช้ากับเย็นเนี่ยพี่ทำอะไรบ้างนะครับแต่ว่าคราวที่แล้วที่บูมบอกไปว่า day กับ night อะบูมใช้ skin care คล้ายกันมากมากเลยนะครับและวันนี้บูมเปลี่ยน skin care ชุดใหม่ทั้งหมดไหมวะ ยังเนาะยังไม่ทั้งหมดนะครับแทบทั้งหมดดีกว่ามีการลองนู่นลองนี่ด้วยเพราะว่าหลังๆเนี่ยบูจะทำคลิปเกี่ยวกับสกินแคร์ที่แบบถูกก็เยอะแพงก็เยอะนะครับก็เลยแบบว่าลองอะไรที่มันแบบหลากหลายและมีความแตกต่างนิดนึงซึ่งวันนี้นะครับบูมจะทำ night routine ตั้งแต่เริ่มเลยเนี่ยก่อนอาบน้ำเลยทุกคนตั้งแต่
เช็ดหน้าล้างหน้ายันทาครีมแล้วก็นอนเลยนะคะว่า
คืนหนึ่งเนี่ยบูมทำอะไรบ้างและก็ใช้อะไรบ้างนะครับทุกคนเริ่มแรกเลยติดกิ๊บก่อนกิ๊บอยู่ไหน <laughs> นี่นะครับทุกคนเราก็จะติดกิ๊บก่อนนะครับแล้วก็บูมจะเริ่มจากการเช็ดหน้าก่อนก่อนอาบน้ำบูมก็จะเช็ดหน้านะครับบูมใช้เป็นสำลีอันนี้นะครับของวัตสันสำลีก็จะเป็นสำลีเช็ดทั่วๆไปเลยแบบนี้นะครับทุกคนก็เช็ดหน้าก่อนอย่างวันนี้บูมไม่ได้แต่งหน้าเลยใช้ประมาณแค่แผ่นสองแผ่นก็รู้เรื่องแล้วนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นวัตสันนะครับ cleansing ตัวเดิมที่เคยรีวิวไปแล้วก็จะไม่ได้พูดเยอะนะครับอ่ะแล้วก็เอานี้นะครับที่เอ้ยฉีดว่ะเช็ดไปเลยทุกคนแผ่นเดียวก็คือไม่มีสีไม่มีอะไรติดแล้วนะแต่ว่าเราอ่ะเจอฝุ่นเจอนู่นเจอนี่ทุกคนเพราะฉะนั้นนะครับอย่างงกสำลีอย่างงกอะไรพวกนี้นะ โอเคทุกคนนี่เรียบร้อยนะครับสำลีสองแผ่นจะบอกว่ามันไม่มีความเปื้อนอะไรเลยมาตั้งแต่แผ่นแรกอยู่แล้วแหละเพราะวันวันหนึ่งอะบูมแทบไม่ได้ออกไปไหนเลยทุกคนแต่ว่าเราก็ต้องเช็ดหน้านะครับเพื่อเป็นการทำความสะอาดเจอฝุ่นเจอควันอะไรเงี้ยถึงอยู่บ้านก็เช็ดหน่อยเหอะอย่างงกเลยนะครับแต่ถ้าบูมแต่งหน้านะบูมก็จะใช้แบบ สี่ห้า แผ่นเลยแล้วจะบอกว่าสำลีอันเนี้ยนุ่มมากทุกคนชอบมากนะครับนี่กล่องเป็นแบบนี้ทุกคนแล้วก็ cleansing โอเคเดี๋ยวก็จะไปล้างหน้านะครับแล้วก็อาบน้ำแล้วก็ทาคงทาครีมนะครับทุกคนเดี๋ยวจะไปเจอกันห้องน้ำนะกลับไปกินข้าวก่อนทุกคนเมื่อกี้แอบไปกินข้าวมานะครับกินนมกันนี่ โอเคไปมาทุกคนเราจะมาล้างหน้ากันนะครับตอนนี้ก็อยู่ในห้องน้ำเรียบร้อยแล้วทุกคนไม่ต้องตกใจนะถ้าแบบภาพมันวิบวับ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  เพราะว่าไฟในห้องน้ำมันเสียนะครับมันก็มีความแบบวิบวับนิดนึงนะครับ วันนี้กูจะล้างหน้าด้วยสบู่นะคะทุกคนไม่ใช่สบู่ที่แบบว่าเราใช้อาบน้ำอะไรแบบนั้นนะคะจะเป็นสบู่ที่ใช้ล้างหน้าเลยทุกคนช่วงนี้บุมเห็นแบบเด็กๆอ่ะอินอะไรกับการที่ใช้สบู่ล้างหน้าหรือว่าอะไรเงี้ยมากนะครับแล้วก็ทำขายเยอะมากในเซเว่นมีหลายแบรนด์เลยซึ่งบูมก็เลยได้ไปซื้อมานะครับบูมหยิบมาเป็นตัวสมูโตะนะครับเพราะว่าบูมเคยใช้ครีมของสมูโตะมาแล้วแล้วจะบอกว่าสมูโตะตัวเนี้ยเขาทำมาจากครีมนะครับงงไหมคือเขาทำมาจากครีมตัวดังของเขาอะแล้วก็มาทำในรูปแบบสบู่ที่ใช้ล้างหน้าอีกทีหนึ่งงงไหมไม่งงเนาะอันนี้นะครับจะเป็นสบู่มะเขือเทศซึ่งบูมทิ้งซองไปแล้วทุกคนเดี๋ยวบูมจะขึ้นรูปให้ดูตรงนี้นะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับทุกคนแล้วบูมซื้อมาสองสูตรด้วยทุกคนมีอีกสูตรหนึ่ง ก็คือนี่ตัวนี้นะครับเขาจะมีสองสูตรเลยนะครับอันนี้จะเป็นสูตรอะโลเวล่าก็คือเป็นว่านหางจระเข้ทำมาจากเจลว่านหางเลยที่เป็นตัวดังของเขาเลยอ่ะตัวเนี้ยชื่อเต็มๆของเขาเลยอ่ะเขาชื่อว่า
สมูทตบ Aloe E Acne White Serum Soap นะคะทุกคน
ก็คือส่วนผสมของเขาอะทุกคนเขาจะมีส่วนผสมจาก
ใบบัวบก tea tree oil และก็วิตามิน อี นะคะ
แล้วก็สรรพคุณดังๆดังๆว่ะเด่นๆของเขาเลยนะครับ
คือเติมน้ำให้ผิวลดรอยดำลดรอยสิวแล้วก็
ลดการเกิดสิวอันนี้คือตัวนี้นะครับทุกคนที่จะเด่นเรื่องสิวประมาณนั้นตัวนี้จะเป็นมะเขือเทศผสมกับคอลลาเจนหลักๆก็คือจะ
ช่วยให้ผิวใสผิวนุ่มแล้วก็มีความแบบละองละเอียดต่างๆนะคะ
ก็คือคอลลาเจนกับมะเขือเทศอะช่วยเรื่องผิวอยู่แล้วทุกคนอย่างที่เรากินมะเขือเทศหรือว่ากินอาหารเสริมที่เป็นคอลลาเจนอะไรเงี้ยเราจะเน้นเรื่องผิวอยู่แล้วนะครับช่วงนี้บุ๊กก็เลยใช้ตัวนี้อยู่นะครับทุกคนเดี๋ยวบุ๊กจะมาล้างหน้าให้ดูเลยนะครับก็คือจะล้างด้วยสบู่อันนี้เออแล้วจะบอกว่าถุงตีฟองเนี่ยไม่ได้ซื้อแยกนะเขามีให้มาในถุงนะทุกคนห้าสิบเก้าบาทซื้อในเซเว่นนะครับเนี่ยถุงเขาอยู่ตรงนี้เลยทุกคนห้าสิบเก้าบาทแต่มีถุงด้วยงงมากแล้วก็วิธีใช้ก็คือถูๆถูๆแบบนี้เลยทุกคนนี่ดูฟองของเขาดินี่ฟองเยอะมากทุกคนแล้วก็เอานี้แหละลูบหน้าอุ้ยลูบหน้าไปได้เลยนะครับล้างหน้าได้เลยทุกคน ดู นี่เสร็จแล้วทุกคนจะบอกว่าล้างแล้วนะไม่ต้องกลัวว่า
เออพี่เป็นสบู่แล้วหน้ามันจะแบบฝืดหรือว่าหนืดไหม
ไม่นะครับทุกคนน่าจะแบบผิวลื่นๆทั่วๆไปเลยไม่ถึงขั้นแบบอึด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 ขนาดนั้นไม่ใช่นะครับทุกคนกลัวว่าจะทำให้ผิวเสียสมดุลอะไรขนาดนั้นไม่นะครับเสร็จแล้วขั้นตอนการล้างหน้าเดี๋ยวเราจะไปอาบน้ำกันดีกว่า อุ้ย ตึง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  โอเคทุกคนอาบน้ำเสร็จแล้วนะครับก็จะมาลงครีมกันเลยนะครับก่อนอื่นก็คือใช้กระดาษทิชชู่แบบนี้นะครับเซ็ตเช็ดหน้าเซ็ตว่ะเช็ดหน้าให้มันหมาดๆก่อนนะครับแล้วค่อยลงครีมนะครับทุกคนพอเช็ดหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บลงครีมเลยทุกคนตอนนี้นะครับบูมใช้ตัวนี้อยู่กำลังลองตัวนี้อยู่นะครับเป็นไฮยาคูณห้านะครับของอะไรเนี่ยของ In Beauty นะครับเป็น
อินบิวตี้ไฮยาอะโลซิก้าไบเจล
นะครับคือตัวนี้เลยเห็นไหมทุกคนนี่ตัวนี้ซื้อมาจากในเซเว่นนะครับราคาเนี่ยน่าจะประมาณสี่สิบเก้าบาทขนาดอยู่ที่ห้าสิบกรัมนะครับคือที่ซื้อมาเนี่ยเพราะว่าเป็นไฮยากับอะโลเวล่าทุกคนคือช่วงเนี้ยไฮยาอินมากนะครับและที่สำคัญคือเยอะมากเยอะแบบโคตรเยอะห้าสิบกรัมคือโคตรเยอะทุกคนเป็นครีมซองหนึ่งที่แบบรู้สึกว่าโอ้โหให้เยอะมากทุกคนก็เลยอ่ะเอาตัวนี้มาลองด้วยนะครับนี่เขาบอกว่า
อุดมไปด้วยสารสกัดห้าชนิดให้ความชุ่มชื่นกับผิวเลย
ก็คือเขาไม่มีอะโลเวล่ากับไฮยาทุกคนแล้วก็
หัวเชื้อไฮยาเนี่ยอุ้มน้ำได้ถึง
พันเท่าพันเท่าแบบพันเท่าเลยทุกคน
เพิ่มความชุ่มชื้นแก่ผิวสารสกัดว่านหางจระเข้
ก็ความชุ่มชื้นเหมือนกันนะครับแล้วก็
พวกสารสกัดจากใบบัวบกให้ความเรียบเนียนนะครับวิตามิน บี สาม ช่วยให้ผิวกระจ่างใสแล้วก็คอลลาเจน
เหมือนเดิม
คอลลาเจนจะเน้นความกระชับความเต่งตึงให้กับผิวนะครับทุกคน
มีส่วนผสมเยอะมากแล้วก็
เจลบำรุงผิวหน้าผิวกายปราศจากแอลกอฮอล์เผยผิวดูกระจ่างใสจุดด่างดำรอยสิวแลดูจางลง
พร้อมทั้งบำรุงให้ผิวนุ่มชุ่มชื้นอ่ะมาทุกคนเราจะมาลองใช้กันนะครับเดี๋ยวบูจะให้ดูเนื้อก่อนเพราะว่าอันนี้เป็นของใหม่บูยังไม่เคยพูดใช่ไหมนี่จะเป็นเนื้อเจลแบบใสๆอย่างนี้เลยทุกคนยังไงก็รอดไม่ตายแน่นอนนะครับกล้าลองนะนี่แล้วก็
ในเนื้อเนี่ยเขาจะมีเม็ดที่เป็นแบบ
เม็ดสีม่วง ม่วงๆเล็กๆอะไม่รู้ทุกคนจะมองเห็นไหมอะในเนี้ยเห็นป่ะเนี่ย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 เนื้อเจลจะเป็นเจลแบบนี้เลยมีส่วนผสมต่างๆนั่นแหละที่บูมอ่านให้ฟังนะครับแล้วจะบอกว่าซึมไวมากแค่เนี้ยซึมแล้วนะครับทุกคนแล้วที่สำคัญจะบอกให้ว่าถ้าคนเป็นสิวสามารถทาโบกหนาๆเป็นเหมือน overnight mask ตอนกลางคืนได้เลยก็คือ two in one ทาเป็นครีมปกติก็ได้หรือโบกก็ได้นะครับตัวนี้บูมทาเป็นตัวแรกเพราะว่าเนื้อเจลเขาเป็นเนื้อเจลใสๆก็คือทาเป็นลำดับแรกได้เลยนี่ทาหนาๆได้เลยนะครับทุกคน โบกไปเลยลงคอด้วยนะบีบเยอะๆไม่ต้องกลัวหมดนะครับเพราะว่าเขาให้มาเยอะมากจริงๆทุกคนอืมอุ้ย ลืมทาน้ำตบกับโทนเนอร์ ลืมทาน้ำตบทุกคนทำไงดีอะ ไม่เป็นไรพอรอให้ตัวนี้แห้งก่อนแล้วค่อยตบน้ำตบก็ได้นะครับเพราะว่าลืม <laughs> อ่ะโอเคแห้งแล้วก็เหมือนเดิมนะครับใช้น้ำตบตัวนี้
พูดไปเยอะมากแล้วขอไม่พูดแล้วนะครับก็
สามารถตบได้เลยตัวนี้หาซื้อได้ที่เคาน์เตอร์เลยโอเค
ลงน้ำตบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
แล้วก็ใช้เป็นนี่เลย Eucerin นะครับ Ultra Sensitive ตัวนี้ซื้อมาที่วัตสันราคาอยู่ที่ประมาณพันเท่าไหร่พันต้นๆหรือเก้าร้อยปลายๆตัวนี้มันเป็น repair gel cream ทุกคนก็คือมันจะช่วย repair ผิวให้อ่ะประมาณนั้นนะครับก็นี่ช่วงนี้ก็เลยพยายามลองครีมอะไรแบบใหม่ๆเพราะว่าทุกคนจะบอกว่าซ้ำนะครับก็ลงไปเลยทุกคนตามจริงอ่ะทุกคนถ้าทาครีมอ่ะให้ทาแบบว่าส่วนขึ้นอย่างนี้นะแต่แบบบางทีขี้เกียจก็อย่างนี้แหละตามสภาพ
ส่วนตรงนี้ก็ทาลงตรงนี้ก็ทาขึ้นตรงนี้ก็ทาขึ้นหมดเลย
โอเคพอแห้งแล้วนะครับก็ใช้ตัวนี้เป็นแคลร์
Triple C Milky Moisturizer อะไรก็สักอย่างหนึ่งอะ
ก็คือหลักๆตัวนี้มันจะเป็นครีมน้ำนมนะครับซื้อมานานมาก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 แล้วนะครับก็เก็บไว้ไม่ได้ใช้ตัวนี้ก็เลยหยิบมาใช้นะครับทุกคนหลักๆก็คือช่วยให้ความชุ่มชื่นกับผิวอะไรประมาณนี้นะครับอย่างที่บุมบอกว่าบุมชอบใช้อะไรที่มันแบบให้ความชุ่มชื่นกับผิวนะครับแล้วก็อันนี้มันเป็นน้ำนมนะก็ทาไปเลยที่ไม่ค่อยหยิบมาใช้อ่ะเพราะว่ามันเป็นครีมที่มีความเข้มข้นไม่ได้เป็นเนื้อเจลเนื้อเจลเนื้อเจลทุกคนสองตัวนี้มันไม่ใช่เนื้อเจลบูมก็เลยจะแบบว่าไม่ค่อยได้หยิบมาใช้เท่าไหร่นะครับบูมจะใช้อะไรที่มันเป็นแบบเนื้อเจลแบบนี้มากกว่านะครับบูมจะรู้สึกว่าปลอดภัยกว่าแล้วก็สบายใจต่อผิวตัวเองมากกว่าเพราะด้วยความที่แบบเป็นคนผิวมันแล้วก็ค่อนข้างที่จะแบบว่ามีปัญหาเรื่องผิวแล้วก็อุดตันง่ายอะไรประมาณนี้พอใช้อะไรผิดๆนิดหน่อยก็จะพินาศได้ง่ายๆนะครับทุกคนนี่จะเป็นการรีวิวสกินแคร์ของบูมแบบง่ายๆแบบ real ๆที่สุด
ปั๊มปั๊มเปิดลนลนลืมลืมอะไรประมาณเนี้ย
นี่แหละก่อนนอนนะครับช่วงนี้ก็จะใช้อะไรแบบไม่เยอะเลยใช้นิดเดียวทุกคนเพราะว่าเนี่ยจะเห็นว่าเป็นสิวช่วงไหนเป็นสิวก็คือจะเลือกใช้เฉพาะตัวที่รู้สึกว่าตัวเต็งๆจริงๆตัวที่แน่ใจจริงๆว่าโอเคนะครับเพราะว่าไม่อยากจะแบบเอาอะไรไป
โบกอุดสิวเยอะๆมันไม่ควรนะครับทุกคน
เลือกแค่ตัวเต็งๆแค่นั้นพอก็เดี๋ยวจะไป
กินคอลลาเจนแล้วก็ทาครีมแล้วก็นอนแล้วนะครับทุกคน
โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์รวมถึงกด subscribe ช่องนี้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกริ๊งเป็นกำลังใจให้บูมด้วยนะครับใครอยากให้ทำคลิปอะไรครีมอะไรเป็นกระแสหรืออยากให้ทำแบบ day routine เพิ่มขึ้นมานะครับก็คอมเมนต์ไปได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะบ๊ายบาย